คุณป้า
โอ้
พบกับน้องเจ้าขาเด็กรา
ย เป็นไง
หลานสาวของดาวตลกน้องเต๋า
มาเป็นการลูก
ได้ยินเสียงเรียกหา
ดีมาก
ของคุณหญิงป้า มาริวัน ไม่ปล่อยให้ป้ารอนาน ยายจึงเรียกหลานมาที่นี่ มีอะไรเหรอจ๊ะ ป้าจ๋า
ดีสิลูก
หลานกำลังมาพอดี
แหม
มาแล้วค่ะ คุณป้าค่ะ
คุณป้าเรียกวรพิษมามีอะไรเหรอคะ
ก็มีธุระนะสิลูกวรพิษคุณป้านะ รับหลานสาวมาอีกคนนึงเขาก็เป็นหลานของคุณลุงเหมือนกันชื่อว่าแพรวพันธุ์ทำความรู้จักกันนะลูกแพรวพันธุ์นี่วรพิษลูก
คุณป้าขาววรพิษไม่เอามันมาเป็นเพื่อนหรอกค่ะ
เอ๊ะวรพิษทำไมพูดจาทำกิริยาไม่น่ารักแบบนี้คุณป้าไม่ชอบเลยเราสองคนน่ะก็เหมือนพี่น้องกันยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องรักกันรู้ไหมลูก
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นนะเดี๋ยวฝากดูแลด้วย แมงเม่าหมามุ้ยใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวคุณป้าฝากดูแลแพรวพันธุ์ด้วยนะลูกนะ
ได้ค่ะ
รักวรพิษยังไงก็ต้องรักแพรวพันธุ์แบบนั้นรู้หรือเปล่า
ได้เลยค่ะคุณป้า
แล้วเสื้อผ้าของเล่นนะชุดอะไรก็แล้วแต่แบ่งของวรพิษมาให้แพรวพันธุ์ไปก่อนก็แล้วกันนะ
คุณป้าคะวรพิษไม่ยอมเสียเสื้อผ้าสวยๆแล้วก็ของเล่นของวรพิษไปให้มันหรอกค่ะ
ได้ค่ะ เอา
วรพิษ นี่ทำไมทำกิริยาไม่น่ารักไม่มีน้ำใจแบบนี้ได้ยังไงฮะถ้ายังทำกิริยาแบบนี้คุณป้าจะไม่ซื้อเสื้อผ้าสวยๆให้ใส่อีกเลยนะ
ไม่ค่ะ
สรุปว่ายังไง
ค่ะ
ต้องทำตามที่ป้าบอกรู้หรือเปล่า
ค่ะ
แพรพันธุ์ถ้าอย่างนั้นก็ทำความรู้จักกับเพื่อนๆนะลูกนะอยู่ด้วยกันต้องรักกันนะลูก
ค่ะคุณป้าค่ะ
เดี๋ยวคุณป้าจะไปธุระก่อนก็แล้วกันนะ ฝากดูแล
ป้าค่ะพักผ่อนได้เลยค่ะในทางนี้วรพิษจัดการเองค่ะ
ดีมากอย่าให้ป้าผิดหวังนะลูก
ค่ะ
ไป เธอสั่งลูกๆเธอด้วย
เจ้าอุ้ย
วรพิษวรพิษเดินดีๆค่ะ
โอ้โห ไม่ห่วงหลานเลย
ตกใจเลย ไปดูแลลูกๆ
หมามุ้ยแมงเม่า
ค่ะคุณแม่
ดูน้องด้วยนะแล้วก็อย่าทะเลาะเบาะแว้งกันล่ะ
ค่ะแม่ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะอุ้ยแพรพัน
ใครจะอยู่ฝั่งแพรพันธุ์ก็ไปอยู่ฝั่งตรงนู้นใครจะมาอยู่ฝั่งวรพิษก็มาอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะเดี๋ยววรพิษทำไมพูดแบบนี้ล่ะเราก็เล่นด้วยกันไงทำไมต้องแบ่งฝ่ายแบ่งฝั่งอะไรกันด้วยล่ะก็เล่นด้วยกันนี่แหละ
นั่นน่ะสิจ้า วรพิษเราขอเล่นด้วยคนนะเราไม่มีเพื่อนเล่นเลย
จะไม่ให้เล่นหรอก เอ้า นี่สั่งสอนมันไปสิ แม่เราบอกว่าไม่ให้เล่นกับคนไม่มีหัวนอนปลายเท้า
อ้าว
เก่งมากค่ะลูกสาว
ทำไมพูดกับเราแบบนี้ล่ะ เราขอเล่นแค่นิดเดียวเอง
ไม่ให้เล่น ที่เราไม่ให้เล่นเพราะว่า แม่แกมีชู้
ใช่
วรพิษ
โอ้โห
ทำไมพูดจาแบบนี้เนี่ย
ค่ะทุกคนมาดูเร็ว แม่มันมีชู้
วรพิษ
แม่มีชู้
เราไม่ได้มีชู้นะ
แม่มีชู้
หยุด
แม่มีชู้
แพรวพันธุ์ทนไม่ไหวจึงได้ตบหน้านางวรพิษเอาแล้ว เกิดการตบตีกันแล้วครับ อยู่ที่น้องเพย่าน้องกวางเป็นพี่เลี้ยง ก็ยังห้ามไม่ได้ เหตุการณ์ในท้องน้องปอยนางเอกน้องเจน เดี๋ยวอย่าเพิ่งตกสวัสดีจ้า
ค่ะ
แม่มีชู้แม่มีชู้แม่มีชู้
รับบทเป็นแพรวพันธุ์
แม่มีชู้
กับวรพิษ
แม่มีชู้
ตบตีกันตั้งแต่ยันเด็กยันโตเลยครับ เอา เฮ้
เดี๋ยวอะไรกันเนี่ย
แล้วคุณใหญ่กับคุณเล็กก็
อย่าไปอะไรกันเนี่ย นี่เร็ว
ออกมาห้าม
หยุดเลยหยุดก่อน พอได้แล้วหยุดได้แล้ว
คุณยาย
ใช่ครับ
กลับมาแล้วเหรอคะ
ใช่แล้ว
มีชู้ แม่มีชู้นะคะ
ตีอะไรกันอีกแล้วเนี่ย
โอ้โห
พอเลย
แรงเยอะมากเลยนะคะ กินไม่ปวดเหรอคะ
เฮ้ย พอได้แล้ว หัวใจมันแปล แทบไม่อยากปล่อยไปได้ พบสาวไว้ตาหวาน
ดีใจจังเลยค่ะคุณยายกลับมาแล้ว
สวยจริงนวลน้องอยากจะมองนานๆเล่นเอ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อยู่เฉย
า ใจหวั่นใจไหว แถว ผมยืนจ้อง มองเขม็ง สายตาผมเล็ง รูปลักษณ์
ไม่เป็นไร
ดู คิ้วโก่ง งวงพัก ดูแล้วน่ารักใช้ได้
มาใช่
ทำอะไร
จะรีบขอร้องก่อนก่อนได้ไหมล่ะ ร้องก่อนก่อน
ถือไว้จะได้ไม่ไปตบกับเขาถือไว้
มาใช้ จริต มันยา
พูดดีๆนะ
มึงมันแค่ ลองฟู
วรพิษ
อย่ามาทำตัวเด่น
อย่าไปสนใจเลย
เป็นนกยูงมองแล้วไม่รุ่งเท่าไร
จะไปว่าเขาทำไม
นี่ อดีตก็ยิ่ง ดูแย่ เพราะแม่ของแกไม่ชอบ
ไม่เอาแพลวไม่เอา
มีชู้
ไม่เอาอย่าไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องไปฟังด้วย
แม่มีชู้
ปล่อยเลยจะไปว่าเขาทำไม
ฟังนะ มันถึง ไม่มีที่อยู่พ่อก็ไม่รู้ไป
มาฟัง
อย่าไปว่าเขา
ฟัง
นิสัยไม่ดี
วรพิษ ธมาสะกิดปมหน่อยถึงเราเป็นคนพูดน้อยเรื่องนี้ไม่ค่อย ยอมใคร เออบิดา มารดา แพรวถือว่า สูงสุด
หันไปที่อื่นดิวรพิษ
ใครมา ย่ำยี จี้จุดไม่อาจจะหยุด มือได้ ถึงเธอจะสูง ฉันก็ไม่สนจะตบนะคน
สูงมากด้วย
ปากไวเพียงนะเลย
ไม่ เอาแพลวพอได้แล้ว ไม่เอา แม่มาแล้ว
แม่มาผู้หญิงมาแล้ว
ดีเลย นิสัยไม่ดีไปเลย